สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูรถอีกรุ่นหนึ่ง ซึ่งเป็นรถที่ลูกค้าเตรียมจะออกรถ ซึ่งเตรียมติดตั้งอุปกรณ์ ติดตั้งพวกฟิล์มและอุปกรณ์ต่างๆ เช่นกระบะ liner นะครับ รุ่นนี้จะเป็น Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า Ddi เกรด แอล ดี เอ เป็นตัวสูงมาตรฐาน ตัวสูงมาตรฐานตัวนี้เราสังเกตง่ายๆจะไม่มีบันไดข้าง บันไดข้างจะไม่มี ขึ้นลงก็จะต่ำกว่ารถตัวยกสูง ล้อเกรด แอล ดี เอ ลายล้อจะเป็น ก้านจะถี่กว่า ตัวยกสูงนะครับ โป่งล้อมีเส้นสายขึ้นมา ช่วงล่างด้านหน้าเป็นอิสระปีกนกสองชั้นมาพร้อมกับคอยสปริงและเหล็กกันโคลง ด้านในนี้นะครับ ด้านหน้าจะเป็นดิสเบรก ดุมล้อจะมีคำว่าอิซูซุแล้วล้อมรอบด้วย สีแดง ยาง Bridgestone คันนี้ยังไม่ได้ลอกฟิล์มที่ติดหน้ารถเลยนะครับ เป็นรถใหม่เลย กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี แบบ built-in เป็นกระจกมองข้างขนาดใหญ่นะครับ ออกแบบตามหลัก Aerodynamic รุ่นนี้เกรด แอล ดี เอ เวลาพับกระจกด้านข้างนะครับ จะพับด้วยมือธรรมดานะครับ ไม่ได้พับไฟฟ้าตัวนี้ มือจับสีเดียวกับตัวรถ ด้านข้างจะมีเส้นสายขึ้นมา ด้านข้างจะมีคานเหล็กนิรภัยด้วยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็เสาอากาศจะเป็นแบบมาตรฐานเป็นแบบนี้เลยนะครับเกรด แอล ดี เอ ที่ปัดน้ำฝนจะเป็นแบบนี้ เป็นแบบมาตรฐาน เรามาดูด้านหน้าของ Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า Ddi เกรด แอล ดี เอ ลูกค้าที่จะตัดสินใจเลือกรุ่นนี้ก็ดูรายละเอียดวันนี้ได้นะครับ วันนี้เราจะ ให้ดูรถรุ่นนี้แบบละเอียดเลย จะเป็น Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า Ddi เกรด แอล ดี เอ รุ่นนี้นะครับ ด้านข้างจะมี คำว่า Cab โฟร์ ด้วยนะครับ ตัวนี้ เครื่องยนต์ตัวนี้จะเป็นเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้า สี่สูบแถวเรียง สิบหก วาล์ว Overhead Camshaft Common Rail Direct Injection วี เจ็ต Turbo มาพร้อมกับอินเตอร์คูลเลอร์ขนาดใหญ่ช่วยระบายความร้อน ไฟหน้าเป็นแบบไฟหน้าเป็นแบบ bi-beam แอล อี ดี มาพร้อมกับไฟ daylight ช่วยเรื่องความสว่าง ชัดเจนเวลาขับขี่ปลอดภัยในยามกลางวัน สามารถปรับได้ถึง สี่ ระดับตามระดับน้ำหนักบรรทุก กระจังหน้าโฉม สองพันยี่สิบสอง ของ Cab โฟร์ ตัวสูงมาตรฐาน กระจังหน้าจะเป็นแบบนี้มาพร้อมกับ Isuzu สีเงิน ไฟเลี้ยวด้านหน้าจะเป็นออกสีเหลือง มาพร้อมไฟตัดหมอก ด้านล่าง ขนาดล้อขอบสิบหกนะครับ ตัวนี้ ลายล้อจะเป็นแบบนี้เลย ความยาวของตัวรถก็ ห้าพันสองร้อยหกสิบห้ามิลลิเมตร ความยาวตัวรถ ห้าเมตรยี่สิบหกเซนนะครับ อ่ามาดูฝั่งคนขับนิดนึงนะครับ กระจกเปิดเรียบร้อยเลยนะครับ ตอนนี้ช่างกำลัง ตรวจ พี ดี เอส อยู่นะครับ ตรวจความเรียบร้อยของรถก่อนส่งมอบรถ พวงมาลัยเกรด แอล ดี เอ จะมีฟังก์ชันปรับที่พวงมาลัย ด้านเครื่องเสียงด้านเดียว พวงมาลัยปรับได้ถึงสี่ทิศทางแต่ละอ่าสี่ทิศทางเลยนะครับ ขึ้นลงแล้วก็ดึงเข้าดึงออกนะครับ ได้สี่ทิศทาง หัวเกียร์จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เกรด แอล ดี เอ เป็นเกียร์ธรรมดาหก speed หก speed แล้วก็เวลาใส่เกียร์เป็นแบบ reverse ring ไม่สับสนเวลาใส่เกียร์ นะครับ หน้าจอเป็นแบบนี้เลยนะครับ มีกล้องสองหลังด้วย มีจอขนาดเจ็ดนิ้ว แอร์เป็นแบบบิดเอานะครับ เบาะนั่ง เบาะนั่งก็จะเป็นเบาะผ้า เกรด แอล ดี เอ สี่ประตูจะได้เบาะผ้าแบบนี้เลย ด้านข้างของพนักพิงจะมีปีกอบกระชับนะครับ ด้านข้าง สองข้างเลย เหมือนชุดอเมริกันฟุตบอล นั่งกระชับนะครับ เลื่อนเบาะได้สี่ทิศทางเกรด แอล ดี เอ บนหลังคาเป็นสีนี้เลย สีออกสีเทา มีกระจกสองหลัง มีไฟส่องแผนที่ แล้วก็มีที่บังแดดด้วยนะครับ ด้านในนี่มีที่กระจกด้วยนะครับ กระจกส่องหน้าฝั่งคนขับ คอนโซลหน้าขนาดใหญ่นะครับ กุด้วยวัสดุนะครับ แล้วก็ มีที่ใส่ของด้วยด้านหน้า สามารถมีปุ่มกดด้วยนะครับ ตัวนี้ กุญแจ กุญแจจะเป็นแบบนี้นะครับ แบบไขบิดสตาร์ทเอานะครับ หน้าจอ หน้าจอจะเป็นหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี เป็นแบบนี้เลย เบรกมือจับกระชับมือ กระจกขึ้นลงไฟฟ้ามาดูแผงประตูนิดนึง แผงประตูด้านข้าง ด้านข้างนี่จะกุนุ่ม ด้วยผ้า แล้วก็กระจกขึ้นลงปรับไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับ มีเซ็นทรัลล็อกนะครับ มีล็อกกระจกด้วยฝั่งผู้โดยสาร ที่บิด ไฟกระจกนะครับ เป็นแบบนี้เลย ปรับกระจก กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับ อ่า มีที่ใส่แก้วน้ำด้วยด้านข้างนี้นะครับ รุ่นนี้จะเป็น CAB โฟร์ หนึ่งจุดเก้า Ddi เกรด แอล ดี เอ เกียร์ธรรมดา ครับ เดี๋ยวราคาเดี๋ยวผมบอกอีกทีนะครับ เอามาดูตอนสองนะครับ ตอนสองโอ้กว้างนั่งสบายเลยนะครับ ตอนนี้ยังพลาสติกยังคุมอยู่เลยนะครับ เป็นรถใหม่นะครับ รอส่งมอบให้ลูกค้า ตอนนี้ผมอยู่ อ่าฝั่งสต็อกของ Isuzu นะครับ แล้วก็ช่างก็ดำเนินการ ตรวจ พี ดี เอส ตรวจความเรียบร้อยก่อนส่งมอบเลย เลยต้องขออนุญาตนะครับ เข้ามาทำ YouTube เพื่อให้ลูกค้าได้เห็นนะครับ ได้สัมผัส แล้วก็ตอนสองนะครับ รุ่นนี้ มีที่ชาร์จมือถือด้วยนะครับ นะครับ รุ่น แอล ดี เอ นี่ไม่มีแอร์ตอนสอง ข้างบนก็จะมีไฟส่องสว่าง เบาะตอนสองนี่เป็นเบาะผ้าแล้วก็เป็นนุ่มๆนะครับ นั่งสบายนะครับ แล้วก็ฝั่ง ประตูผู้โดยสารก็กุนุ่มด้วยผ้า ที่เปิดประตูขนาดใหญ่เป็นสีเงิน มีเซ็นทรัลล็อกด้วย อ่า ด้านหลังนี่จะมีไล่ฝ้าด้วยนะครับ ไล่ฝ้าด้านหลังเวลาเราขับขี่มีฝ้าจับนี่สามารถละลายฝ้าด้วยได้ด้วยนะครับเกรด แอล ดี เอ มีไฟเบรกดวงที่สามนะครับ ขนาดใหญ่ ใส่กระบะ liner ของ ดี แม็ก ให้ด้วย ด้านหลัง ช่วงล่างด้านหลังแหนบอยู่ใต้เพลานะครับ แล้วก็ด้านหลังนี่จะเป็นดัมเบรก มีเส้นสายขึ้นมา ดูด้านท้าย ด้านท้ายก็จะเป็นไฟท้ายแบบ Duosonic นะครับ อันนี้เป็นไฟเลี้ยว กันชนท้ายมีให้ด้วยนะครับ เกรด แอล ดี เอ เป็น สอง step อ่า ช่างก็จะเอารถไปละ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ CAB4 หนึ่งจุดเก้า Ddi เกรด แอล ดี เอ นะครับ เราให้ลูกค้าดูประมาณนี้ก่อนนะครับ ทีนี้ช่างจะเอารถไปใช้ ทำขั้นตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ YouTube ของเราก็นะครับ ติดตามใน YouTube สมหมายอีซูซุได้เรื่อยๆนะครับ เรามีรถให้ดูหลายๆรุ่นนะครับ อีซูซุเราก็มีประมาณ ห้าสิบ กว่ารุ่นเลยครับผม ยังไงเราก็ทยอยทยอยลงไปเรื่อยๆนะครับ ยังไงติดตามใน YouTube ของสมหมายอีซูซุด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ